มันอู้ <laughs> ดูนู่นไล่กัดกันพอดีเลย น้ำกระจายเลย นะน้ำตื้นมาก น้ำตื้นแบบ เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยตรงนี้น้ำตื้นแบบเนี้ย เนี่ยอยู่แค่เนี้ย แล้วตรงกลางตรงที่ปลาขึ้นตรงนั้นผมว่าก็ไม่ถึงฟุตหรอก เนี่ยสายไม่วิ่งเลยคือแบบฟุตเดียวอะนะครับวันนี้ก็อันนี้เป็นบ่อทรายนะบ่อดูดหน้าดินขายดูดเอาหน้าดินเอาทรายขาย แล้วก็มีชะโดมีปลาช่อนจริงๆวันนี้กะมาตกปลาช่อนนะเพราะว่าเห็นน้ำมันตื้นมากนะครับนี่หน้าแล้งน้ำตื้นแล้วก็จะมาตกปลาช่อนตรงที่เนี่ยเป็นหาด จะเห็นว่าเนี่ยมันลาดลงไปยิ่งตรงนู้นนะเห็นนู่นฝั่งนู้นนะครับ ลาดเลย แต่เดินไม่ได้ ตรงนั้นเป็นป่า ถ้าขอบเดินได้แต่ว่าริมน้ำอ่ะ ริมน้ำมันเดินไม่ได้นะครับ วันนี้ขึ้นได้ตัวใหญ่เลย นะริมน้ำมันเดินไม่ได้เพราะมันเป็นดินทรายมันจมเละนะครับแต่ว่าปลามันเข้ามาหากิน ฝั่งนู้นมันลึกนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไปตีจิบไม่เอาเลยพูดตรงๆโอ้โหมันไล่กัดอีกแล้วนู่นกระเด็นโอ้โหกระเด็นกระดอนเลยเดี๋ยวขอไปคุยกับมันก่อนนะครับโอ้ โห ลูกปลานิลนี่กระจายอ่ะ โอ้โห เสียดายเนี่ย เสียดายไปตีฝั่งนู้นไม่ได้ที่เป็นหาดตรงนั้นมันเป็นดินเหลวตีไม่ได้มันตื้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาแนะนำแล้วกันว่าเหยื่อจำพวกที่ตีชะโดตีปลาช่อนในน้ำที่ตื้นๆเนี้ยไม่พูดอะไรหรอกนอกจากกระดี่นะครับกระดี่ปลายางนะครับชะโดตกปลายางก็ตกได้นะเอาที่ไม่มีลิ้นนะไม่มีลิ้นหรือจะเหยียบผิวน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าเราเอาเหยียบใต้น้ำชัวร์นะครับเหยียบผิวน้ำถ้าปลาลักษณะนี้น้ำตื้นๆเนี่ยมันจะตื่นซะก่อน นะก็ เนี่ยซูกินี่นะครับตัวใหญ่หน่อยถ้าตัวเล็กไปเดี๋ยวมันจะกลืนทั้งสายนะครับก็ประมาณตัวขนาดนี้นะเบียนเบ็ดเอาเบ็ดใหญ่นิดนึงเดี๋ยวเราลองดูกัน นะครับ น้ำนี้มันไล่อยู่ตรงที่ตื้นมากเลยตรงนี้ลึกกว่านะไม่เอาแต่นู้นตื้นแบบ จะหาสรรหาคำอะไรมาพูดดีตื้น อุ้ยถึงอยู่ สายไม่วิ่งเลยมันติดพื้นเลย ปั่นนี้ นี่ไง นี่ไงมันกัดเห็นไหมตรงที่มันอยู่อ่ะกัดเลย โอ้โห หมดเลยโอ้โหสุดยอด สุดยอดเลย เห็นไหมตรงที่มันกัดพอดีเลยชะโดจริงด้วยโอ้ย ตัวใหญ่นี่ ตรงมันไล่กัดพอดีเลย จะขึ้นไงน้ำตื้นอย่างนี้ เวทหวานแหววเลยโดดนี่แน่ตรงนี้มันอู้ ดูลากไปตามมันไปตามมันไป โอ้โห เย้ ไม่ตีจิบแล้วอย่างนี้ เรียกตีจิบได้ไหมอย่างเงี้ย โดนน้ำตื้นดูน้ำความตื้นของน้ำอ่ะมันขุ่นหมดเลย เชิดคันไว้นะเชิดคันไว้อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะคุด วันนี้เป็นทรายหมดเลยเดินไม่ได้เลย ดินเหนียวนี่ทั้งทรายทั้งดินเลย อู้ อย่าอมเหยื่อนะอย่าอมเหยื่ออมเหยื่อเด็ดขาด ฟันคมมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้ำตื้น <laughs> อมมิดเลยอ่ะ อย่าขาดนะอย่าขาดนะ อย่างที่บอกเนี่ยเหยื่อเล่นเหยื่อกระดี่ มีความเสี่ยงสูง มีความเสี่ยงสูงมากที่มันจะกัดขาด เดี๋ยวลากขึ้นนี้หน่อย โอ้นี่มีตัวตามขึ้นมาตัวหนึ่ง นั่นไงขาดพอดีเลย โอ้ยต้องเละอีกแล้ว แต่เช้าเลย โอ้4 โลกว่า หัวแล้วต้องค่อยๆเล่นเพราะลากนี้มันตึง สายมันตึงเกินไป นะครับขาดได้ เนื่องจากเราใช้เป็นกระดี่พอเป็นกระดี่มันอมทั้งตัว แล้วมันเป็นโหมดที่มันล่าเหยื่ออยู่นะครับมันก็กินจริงจังเลย เห็นว่าผมเล่นเบรกหวานมากนะ <laughs> เพราะว่าเล่น P 1 1.2 เพื่อจะตีให้ถึงนะครับ นี่เป็นแบ็กเกจ 1.2 ไม่งั้นมันตีไม่ถึงไปเดี๋ยวเราไปล้างปลาพักปลานิดหนึ่งหาที่ ตรงนี้มันเละเกินไปไป นี่ชโด แต่เช้าเลยใช้เหยื่อให้ถูกหลักก็กินนะครับไม่ใช่เหยื่ออะไรตีก็กินนะไม่ใช่ว่าจะตกตรงไหนก็กินถ้าไปตกตรงน้ำลึกนะครับฝูงอีกฝูงหนึ่งก็ไม่กินต้องเป็นฝูงที่ล่าเนี่ยมันล่าอยู่น้ำตื้นนะครับก็ใช้เหยื่อให้ถูกถึงกิน มิดเลย กัดอยู่ในคอนี่ นะครับก็สกินี่ ใช้เหยื่อให้ถูกถ้าจะเป็นเหยื่อมีลิ้นที่ตีจิบปกติไม่มีทางได้ปลาขุดดินอย่างเดียวอันนี้เหยื่อตัวเล็กด้วยเพราะลูกปลาที่มันโดดอยู่ตัวเล็ก โดตัวนี้มี4 โลกว่าแน่ๆหนักเลย ดูนี่นะครับมันอมไปทั้งตัวแต่อัดมาได้เนื่องจากว่าเราใช้เบรกอ่อนมากนะครับใช้เบรกอ่อนนี่ดูฟันชะโดเนี่ยวางให้ดูบนนี้ด้วยบนเนื้อผ้าเนี่ยอ่ะ นี่ดูตรงนี้นะนี่คือมันกัดสายจนยุ่ยหมดเลยคือมันกลืนไปทั้งตัว นะครับ แสดงว่า มันเชื่อสุดๆว่ามันเหมือนลูกเหยื่อถ้าปกติบางทีชะโดติดมิมติดอะไรเงี้ยคือมันกัดเพราะความรำคาญหรือกัดเพราะว่าไล่เหยื่อนะครับกินแบบระแวงแต่ถ้ากินไปทั้งตัวเนี่ยคือแน่ใจเลยว่ามันโอเคกับเหยื่อ นะครับเพราะว่ามันไล่ลูกปลาอยู่เห็นมันตุ้มตุ้มตุ้มไล่ลูกปลาอยู่แล้วเหยื่อเราขนาดพอดีกับลูกปลาเพราะลูกปลานิลที่อยู่ตื้นมันตัวเล็กมากตัวเล็กสุดๆเลยนะครับแล้วเราก็ตีไปในแถบที่มันล่าอยู่ เจอ2-3 ทีก็โดน แต่ว่าต้องเล่นสาย สายแบบหวานเลยนะ เล่นสายหวานเลยเพราะว่าหนึ่งมันเป็นหมายที่กว้างเราเดินลงไปตีไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนอุปกรณ์จากอุปกรณ์ตีชโดคัน6ฟุต7ฟุตอย่างเงี้ยมันตีไม่ได้นะครับคันเบสต้องเป็นสปินสายเล็กๆตอนนี้ก็เป็น Aliyah เล่น8-20เพราะตีเล็กหน่อย 8-20สำหรับชโดถือว่ามันเลยก็ PE ประมาณ 1.2 นะใช้เป็นแบ็กกิช ก็ตีได้แต่เหยื่อนี่ประมาณ18 กรัมนะครับ Zukeni 18 กรัมเปลี่ยนเป็นที่7เบอร์ 4 ที่มันมากับเหยื่อมันจะตัวเล็กหน่อยเบอร์ 8 นะครับเราใช้เบอร์ 4 เลยเพราะตกจะนี่มีชะโดปลาช่อนแต่จริงๆอยากได้ปลาช่อนน้ำตื้นมากเลยแต่ชะโดมันล่าอยู่น้ำกระจายเห็นไหมน้ำกระจายเลยนะครับก็ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะนะครับเนื่องจากเราตีค่อนข้างจะไกลหุ้ยมีเสือพ่นน้ำด้วยมันเข้ามาจากทางแม่น้ำดูเสือพ่นน้ำดิ มันมีเสือพ่นน้ำเพราะมันติดกับเจ้าพระยานะครับพวกบ่อพวกนี้ดูดน้ำเข้ามาเจ้าพระยา ชะโดเข้ามาอยู่ มาเดี๋ยวเราหาปลากันต่อมันยังไล่กัดเหยื่อกันอยู่เลย ครับแต่ไม่รู้ว่ามันตื่นหรือยังเพราะว่ามันนี่ก็มันก็ ไม่ง่ายนะมันเป็นจังหวะที่มันกินพอดีแต่แถบที่น้ำตื้น ถ้ามา จิบจิบบ่อนี้ก็ไม่ง่ายนะมันกว้างมาก อยากหาปลาช่อนใหญ่มากกว่ามันคงโดนชะโดไล่อยู่ตอนนี้ นี่มีจิบใกล้ๆตัวหนึ่ง นะเพราะน้ำมันตื้นมากกอมันนี่ ฝุ่นฟุ้งเลยแล้วพยายามดูว่านกอ่ะ มันรอปลาตรงไหน นะครับแล้วก็จะมีถ้ามีปลาไล่กัดตีใส่เลยที่ใส่เป็นสายเล็กอ่ะเพราะว่าจะได้ตีถึงตรงที่ปลามันไล่กัด มันไล่ฝั่งนู้นมากกว่าเพราะฝั่งนู้นมันตื้นฝั่งนู้นมันตื้นมันเป็นขอบมันก็ไล่ขึ้นไล่ขึ้นฝั่งนี้ไม่ค่อยไล่ แต่ฝั่งนู้นมันไปยากมันถึงไปขอบตรงนู้นก็ตีไม่ได้ นะครับเพราะเป็นดินแข็งแล้วลงมามันเป็นดินเละลากปลาก็ไม่ได้อย่างเมื่อกี้เห็นไหมลากไม่ได้เลย ดินมันเละ โอ้ขึ้นอยู่ริมนู่นเนี่ยดู มันไล่ปลาอยู่นู่น ตีไม่ถึงเนี่ยไกลมาก มันไล่อยู่มันไล่ ต้องปั่นหนีกินยกแล้วปั่นกินยกแล้วปั่นเนี่ยจังหวะที่ปั่นเนี่ยมันกระชากเลย ยกยกยกเมื่อกี้มันม้วนมาไม่เอาตอนแรกที่ยกยกม้วนมาไม่เอาพอยกปุ๊บแล้วปั่นหนีจังหวะหนึ่ง ใส่เลย แย่แล้วมดแดงกาดแย่แล้วอยู่บนหลังมดแดง หน้าไซส์พอๆกันเลยตัวนี้ ต้องเล่นเบรกหวานเลยอ่ะเพราะว่า ถ้ามันอมทั้งตัวนะ โอกาสได้ตัวยากมาก ฟันมันคม ฟันมันคมมากโอกาสได้ตัวยาก หัวด็อกด็อกด็อกเลย สายหัวอย่างเดียวเลย เบรกต้องหวานเลยนะเนี่ย PE 1.2 แต่ข้างหน้า40 ปอนด์อยู่ มันจะได้ไม่ขาด ถ้ามันอมทั้งตัวสายช็อคข้างหน้ายับแน่แต่เนี่ย เล่นเบรกอ่อนไว้ นี่เป็นช่วงนะเป็นช่วงเช้าที่มันจะไล่ปลาอย่างนี้ถ้าแบบสายๆหน่อยเพราะน้ำมันจะร้อนมาก แล้วตอนไปก็จะไม่กินแหละ มันคือเป็นช่วงเวลาที่ปลามันกิน โอ้ยตัวนี้ติดสวย นี่ติดมุมปาก โอ้โห ยังไง เหยื่อถูกก็โดนปลา โอ้โหมันไล่กัดตื้นๆจริงๆฝั่งนี้ไม่มีเลยตื้นๆเท่านั้น เป็นไง มันไล่ตีตรงที่มันไล่เลยนะครับไล่ตรงขอบตื้น ยกยกยกตอนแรกมันเข้ามาไม่เอาแล้วม้วนกลับไปหรือมันอาจจะไปไล่ลูกปลาอย่างอื่นนะครับที่มันไล่อยู่แต่ว่าไอทียกแล้วก็ปั่น speed กระตุกทีนึงใส่เลย ติดนอกปากเนี่ยเบ็ดเบอร์4อยู่ถ้าเบ็ดมากับมันจะเล็กหน่อยเหมาะสำหรับปลาช่อน ใช้เหยื่อให้ถูกนะครับ ชั่วโมงทองเลยฝูงมันเข้ากำลังไล่เหยื่ออยู่เลย เมื่อกี้ยังเดินได้อยู่เลยจมเลนไปแล้ว ช่วยด้วย จะขึ้นไงเนี่ย โอ้ไม่ใหญ่คิดเลยถ้าไปฝั่งนู้นจะเป็นยังไงเนี่ย จมสุดๆ จมสุดๆพอกันที โอ้ยังเหม็น น้ำลดก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ปลากินดีก็ต้องมาลุย ตรงที่เป็นแข็งๆอ่ะ มันลึกก็จริงนะแต่ปลาไม่อยู่อยู่จิบแต่ไม่เอานะมุมนี้เท่านั้นสุดยอดเลย ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นเป็นหาดลาดลงมาแล้วเห็นมันกัดลูกปลา 2-3 ทีแล้วตรงนู้น นะฮะ เนี่ยเป็นฟองเลยนู่นน่ะ มันกัดน้ำกระจายเลย นะ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ไม่ค่อยดี เวลาน้อยแล้วจะ9 โมงแล้ว ข้ามฝั่งข้ามฝั่งข้ามฝั่ง โอ้ ไล่ลูกปลาตัวเริ่มเลย กัดตุบเลย ตีตรงจิบชะโดแน่เลยตัวนี้ ว่าอยู่ขึ้นจิบขึ้นจิบ ไล่ลูกปลา โอ้โหชะโดชะโดแน่แน่ชะโดแน่ ไล่ลูกปลาอยู่ โด โอ้ยอย่าขาดนะอย่าขาดนะอมเต็มปากเลย ต้องตึงตลอดเลยเนี่ย ตึงตลอดยิ่งไม่โดน ต้องตึงปากตึงปาก สวยงามเลยนะ vibration ก็เป็นตีเหยื่อตีสุ่มตีจิบได้ท่านเพราะว่าตรงนี้มันน้ำตื้นน้ำตื้นเหยื่อมีลิ้นไม่ได้ผลนะครับ ถ้ามันกินทั้งตัวโดนแน่ๆนะครับ ปุ๊บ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 ดูมัน ไปแล้ว ซูกินี่นะถ้าเมื่อกี้มันกินทั้งสายนะเพราะสายเนี่ยช็อคมัน40 30 40นะครับ นะต่อให้เป็น ลูกชะโดก็กัดขาดแต่เมื่อกี้มันกัดข้างใต้นะครับกัดข้างใต้ คือน้ำมันตื้นมาก ต่อให้เหยื่อดำแค่30 เซนก็โดน <laughs> มันตื้นมากปลามันไล่ลูกปลาขึ้นขอบนะครับส่วนไอ้พวกที่มันอยู่ลึกๆอ่ะลองตีแล้วมันไม่กิน ไอ้พวกนั้นคือไม่ล่าไอ้พวกล่าคือพวกเข้าตื้นแล้วมีปลาช่อนอยู่จริงๆอ่ะตั้งใจตกปลาช่อนนะ เพราะว่ามันน่าจะมีปลาช่อนใหญ่ๆอยู่เขาเห็นอยู่แต่ว่าชะโดมันดุกว่าตีที่มันขึ้นไล่ขึ้นจิบอะโดน นะครับก็เหยื่อ vibration นะครับ ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อมีลิ้นเสมอไปตีจิบ ก็เอาตามสภาพว่ามันได้ยังไงมันได้นะครับ ยังมีโดนแน่นี่10 โมงแล้วแต่มันยังไล่กินลูกปลาอยู่ ไป โอเคครับวันนี้ก็เพลินกันไปเลยนะครับกับลักษณะหมายที่เป็นหมายน้ำตื้นนะครับเป็นหาดกว้างๆนะครับนี่ตอนเย็นก็เริ่มมีคนมาตกแล้วนะครับก็เขาก็มาตกก็เป็นพวก buzzbait แล้วก็เป็นพวกปักอะไรเงี้ยก็มีกระดี่เริ่มมีกระดี่แล้วนะครับก็ ใช้ได้นะครับพวกเป็น vibration หรือว่าเป็น อะไรก็ตามที่สามารถเล่นในน้ำตื้นได้หัวจิกปลายยางอันนี้นะครับคือมันมีปลาช่อนอยู่ก็จริงแต่ว่าพอดีชะโดมันเอ้ามันจะน้ำลึกแล้วมันก็มาไล่มาอยู่รวมกับปลาช่อนตรงนี้นะครับทำให้ปลาช่อนไม่ค่อยกินเบ็ดนะปลาช่อนแม้แต่ปลาช่อนเองก็โดนชะโดไล่แบบตอนนี้ตกอยู่มีตัวนึงแบบกระโดดเลยเพราะชะโดมันไล่กินลูกปลามันก็ไล่ปลาช่อนไปด้วยนะครับก็ ใช้เหยื่อให้หลากหลายอย่าไปยึดติดกับว่าปลาจิบตีจิบต้องไปตีเหยื่อผิวน้ำตีจิบต้องเป็นเหยื่อปักลิ้นยาวเท่านั้นนะครับก็ใช้เหยื่ออะไรก็ตามที่มันเหมาะกับสภาพหมายที่เราจะตกได้นะครับคันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น PE 3 PE 4ตกชะโดส่วนไปตัวนี้เป็น P1 เองนะครับ Brackish นะครับแล้วก็คัน 8 20 เพื่อที่เราจะส่งเหยื่อตัวขนาดนี้นะครับ18 กรัมเพื่อจะไปให้ถึงหมายที่ชะโดมันกินเราไม่สามารถที่จะเดินลุยโคลนเละๆไปได้ก็ต้องตีไกลนะครับคันยาวตีไกลแล้วก็เอาเหยื่อที่สามารถเล่นได้ถ้าเกิดเราไปเล่นคันเบสP4 อย่างเงี้ยก็ไม่สามารถส่งเหยื่อตัวนี้ไปถึงตรงที่ปลามันไล่กินเหยื่ออยู่ได้นะครับก็อย่ายึดติดนะครับเล่นให้หลากหลายแล้วเราก็จะส่งกันมา หมายน้ำตื้นหมาย shallow นะครับ vibration skinny